ดูครับทุกคนเถ้าแก่เอาน้ำมาให้ ดูพนักงานเสิร์ฟน้ำ
สังเกตคัน ที่บ้านเราใช้กับอะไรคันอย่างเงี้ย
ดู
นี่อยู่สวน
ครับทุกคนก่อนจะดูคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดติดตามช่องสกอกิ๊ง ชาแนลด้วยนะครับ หลังจากกดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากเราเนาะ ขอบคุณนะครับที่ติดตามช่องเรา สวัสดีครับทุกคนวันนี้มาพบกับกิ๊งกับช่องสกอกิ๊ง ชาแนลนะครับ วันนี้เราก็มาถอนหญ้ากระเทียมกันนะครับ ดูต้นกระเทียมดิ นี่ต้นนี้เลย ต้นกระเทียมใหญ่มากนะครับ อุปกรณ์เหมือนเดิม อุปกรณ์ถอนหญ้านะครับ นี่ ภาษาเกาหลีเรียกคูมีนะครับ คูมี เอาไว้จกหญ้าที่พื้นนะครับ ดูหญ้าดูหญ้า มาบ่ฮอดพี่ดอก
ต้นกระเทียมนี่นี่
นี่ทุกคน นี่ครับ มันก็จะมีหญ้าอยู่ตามคลองนี้นะ เขาก็จะให้เราสับออกให้หมดนะครับ สับให้มันได้รากมันมาหน่อยนะครับ ว่ามันจะได้ไม่ขึ้นอีกนะครับ มันก็ขึ้นเลยมันก็ขึ้นช้ากว่าเก่าครับ ในร่องก็เอามือห้ามใช้คูมีนะครับ ดู หญ้าเยอะมากนะครับทุกคน อยู่ที่นี่แต่ละงานจะมีอุปกรณ์ เป็นของงานนั้นๆนะครับ ดูข้างในก็จะมีหญ้าหลบอยู่นะครับ ดู เห็นไหม นี่ แล้วก็ต้องถอนออกนะครับ ต้นหญ้ามันแย่งอาหารนะครับทุกคน คนเกาหลีเขาก็เลย จะต้อง ใส่ใจในเรื่องนี้มากๆนะครับ นี่นะครับ ดู คนละร่องโน่นพี่นีก็อยู่นู่น ดูพี่นีทำ ไป
ต้นใหญ่ค่ะกระเทียม ทำแขน
เนี่ย
กำหูเลย
ไหน ไหนจะกำใหม่ดู
นี่เนาะ
เนี่ย หญ้าเราถอนเสร็จแล้วก็กองไว้กลางร่องเลยเพราะว่ามันโดนแดดมันก็ ตายนะครับ มันก็เหี่ยวตายไปเอง ช่วงนี้ฉีดยาไม่ได้นะครับ อันตราย นี่แล้วก็อุปกรณ์อีกอันหนึ่งที่ขาดไม่ได้เลยก็ของยืนเลย ยืน เนี่ยทุกคนเบาะนั่งเห็นมีคนถาม ครับมันก็เหมือนเก้าอี้ทั่วไปนะครับเอาไว้นั่งทำงานมันมีเชือก ผูกติดกับตัวนะครับ ต้องใช้ทุกงานเลยนอกจากงานปลูกข้าวโพดปลูก มันฝรั่งนะครับ ไปนู่นส่วนสองคนนั้นไม่มีเบาะนะครับ <laughs> สองคนนั้นจะไม่มีเบาะ <laughs> เนี่ยก็เลยจะนั่งไม่ได้บ้างนะครับ ไป <laughs> อันนี้ บายกัน บายแล้ว โอเค
พี่เจ้า
คนเวียดนามนะครับทุกคนคนเวียดนาม ไปเดี๋ยวเราถ่ายให้ดูเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวเราทำให้สุดร่องนี้ก่อนนะครับ
ง้อกัน แต่กระเทียมผัดเอ้ย
ดูครับทุกคนดูดงหญ้าครับ ดู โอ้โห ตึบเลยนะครับเนี่ย
เนาะมันเหงา
ดูกอนี้ โอ้โห ดงหญ้านะครับ เฮ้ย
ผักอันนี้มันกินได้บ่แม่นตินี่
ว่าจัก
บ่แม่นผัก ชีกิมจีบ่
บ่ชีกิมจิบ่แม่น
เป็นหอมๆ
แม่นผักที่เจ้าของเอาไปใส่นั่นบ่
จ้ะ
ไอ้ข้าวปุ้นฮ้อน ดงหญ้านะทุกคนดูกองไว้ แต่
กระเทียม
ฮะ
จะมันเหงาง่ายคักเนาะ
ใหญ่แต่ต้นนะครับทุกคน กระเทียม หัวยัง ไม่ใหญ่นะครับ ไปแถวใหม่ต่อครับไปแถวใหม่ต่อครับ ดูกองหญ้านะครับศพหญ้าทั้งหลาย ดูครับ เฮ้ยดู อันนี้สายหมอบนะครับ การอย่างเดียวเพราะว่าไม่มีบ่อ
เจ็บเอว
<laughs> สายหมอบ ข้างๆเท่าแก่นี้ก็ให้เอานะครับทุกคนดู โอ้โห
มันจะได้เงินเขาแต่ละบาทยากเข็น
<laughs>
กลับเมียบ้านเป็นยังไง
นอนแมนให้ตาย
ว่าตายตายตาย
ทานมาจากสวนสุดสวนเลย เอาอยู่บ่ล่ะในห้องเนี่ย แก้กินอยู่บ่เนี่ย
ตังยิมโก <laughs> หัว
นี่นี่
มันหน่อยโพดมันหน่อยโพด
นะครับทุกคนเรา
จะโมโกะ
ลูกสาวจะไปดู
เนาะอามาโกโย
แต่ยังยิ้มโมโก
ดูศพหญ้านะครับ
อันนี้ปอจะยังยิ้มอันโมโก อันบ่แม่นหยังดอกวิ่นวิ่น วิ่นนั่น
โอ้โห ดูครับ ตามลายทาง คลองก็แคบนะครับ
เจ็บบ่ปาก เจ็บว่าจากเขาก็บ่ปาก
อันนี้บ่ไหวแล้วนะครับทุกคนสภาพก็คือ
บ่ไหวละ บ่ไหวเลยมื้อนี้
<laughs> อย่างที่เห็นนะครับสภาพ โอ้ตายเบาะก็ไม่ได้เอามานะครับ ดู
เอาไปด่ากับพ่อละมื้อนี้
<laughs>
โอ้ยปวดแล้วปวดเอว
โอ้ยกระเทียมก็หักดังเกาะหลดมันกรอบ
1 2 3 4 5 6 6ร่อง โอ้ย6ร่อง
มาเด้อมาถอนหญ้านำกัน มันนี้ฮ้อนตับแตก
ห่อนกับแจกก็ไม่ใส่ชุดหนา
เถ้าแก่ก็เอากาแฟฮ้อนมาให้กินฮ้อนๆ
คือใส่ชุดหนาจีออนว่า
เอายามมื้อเช้ามันหนาว ยามมื้อเช้าอากาศเมืองนอกเนาะ ยามมาเที่ยงมากกับอากาศบ้านเฮา
แต่ทุกคนถอนหญ้าครับ
อ่ะ
ดูครับทุกคนเท่าแก่เอาน้ำมาให้ดูพนักงานเสิร์ฟน้ำ
สังเกตขันที่บ้านเราใช้กับอะไรขันอย่างเงี้ย
ล่างขี้อยู่สวมตักสวมล่าง
เลือดไหล
ดูกระโปรงใส่น้ำก่อน
พอใจกับสิ่งนี้มาก
เย็นเนาะ
อีเริ่มทุกคนกินก่อนที่จะกลับบ้านนะครับ
ล่างกับว่าล่างกับโปก็ได้โอ้ยเอา
ล้างเราล้างอยู่
ตำปี้ปี้อยู่เนี่ยนะ
ตักล่างระวังไว้เนาะ
เราล้างแล้ว
โอ้ย
เฮ้ยก็ต้องกินกับ
โอ้ย
เอ้ยใส่เบิ้งกระโปรงก่อนเอ้ย เอ้ยเบิ้งกระโปรงเนี่ย ใส่
ล่างอยู่ในส้วมน่ะมองล่างเคียคักเนี่ยอาบน้ำก็บ่ได้ดอกมันใหญ่มันน้อยโพด
ยาวเบายาวเบามันสิคอแข็งกินโอด
โอ้ยกูกินทางใดเนาะบัดนี้กูสิกินได้โอ้ย
น้ำแซ่บ
มา
แซ่บมันเย็นดี
ดูถังใส่น้ำดิพนักงานเสิร์ฟ ถังใส่น้ำเลย
พนักงานเสิร์ฟสิกินได้บ่จ้ะนี่
ใส่
กินเลย
เขียนว่าอะไรข้างกระป๋องอ่ะ
น้ำยาฆ่าหญ้ามาสั่น
บ่แม่น อิหยังวะเกาลัดเกาลัด มาเกาลัด
ดูกระปุกใส่น้ำทุกคนแล้วก็ดูแก้ว
ไม่ มัน เคยหลับข้าวโพด
โอ้สวยเนาะ โอ้สดชื่นครับ ไปครับพี่น้องเราจบคลิปแล้วกลับบ้านนะครับ
แบบ
ไป
น้ำทางนี้มันมาจากที่เราล้างมือกินข้าวนั่นใช่ไหม
ใช่
บ่แม่นน้ำมันนั่นเด้
น้ำประปา
บ่แม่น
น้ำฝนปะ
น้ำอีหยังเกาะ
ธรรมชาติน้ำแร่
น้ำแร่
โอ้ยสวยเนาะ
น้ำแร่มาจากไหนล่ะ
น้ำแร่มันจะขี้โคลน <laughs> ไปบ๊ายบาย
ไม่เคยเห็นน้ำแร่อยู่ในนี้เลย